สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ 3 นาที Forex นะครับผม วันนี้เราก็มาดูนะครับผมว่า ตลาด Forex คืออะไรนะครับ Forex เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันย่อมาจากคำว่า Foreign Exchange นะครับผมก็คือ for เนี่ย foreign เนี่ยแปลว่าสกุลเงินต่างประเทศนะครับ exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นมันคือการแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศนะครับยกตัวอย่างนะครับผม สมมุติวันนี้ดอลลาร์ราคา 35 บาทครับผมแล้วเราคิดว่าพรุ่งนี้ดอลลาร์จะขึ้นไป 37 บาทนะครับเราก็เลยเอาเงินไทยเนี่ยไปซื้อดอลลาร์นะครับผมในราคาอัตรา 35 บาทนะครับพรุ่งนี้เราก็เอาเงินดอลลาร์ที่เราถือเนี่ยไปขายนะครับเราก็ได้ส่วนต่างเงินไทยเนี่ยประมาณ 2 บาทนะครับอันนี้คือ Forex นะครับผมซึ่ง Forex เนี่ยเป็นหนึ่งสินทรัพย์ที่อยู่ในตลาด spot นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสินทรัพย์อื่นๆในตลาด spot ต่อนะครับ อีกอันนึงก็คือทองคำนะครับผมอีกอย่างที่ทองคำที่เราคิดกันนะครับผมก็เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเราซื้อทองคำวันนี้ 35,000 นะครับผมเราคิดว่าพรุ่งนี้ราคา 37,000 เราก็จะซื้อวันนี้เนาะเราก็ไปขายพรุ่งนี้ได้กำไร200นะครับ สำหรับตลาด spot นะครับผมมันจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ตี 4นะครับผมถึงวันเสาร์ตี 4นะครับก็คือเปิด 24 ชั่วโมงจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมแล้วก็ ตลาดหุ้นเนาะมันก็จะเปิดประมาณ 9 โมงถึงเที่ยงครึ่งนะครับแล้วก็เปิดบ่าย 2 ถึง 4 โมงครึ่งนะครับผมอันนี้ของวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะตลาด spot ก็จะเทรดได้นานกว่านะครับผมต้องบอกว่าเทรดได้นานกว่านะครับ แล้วก็สำหรับตลาด spot นะครับผมเนี่ย ใช้เวลาเทรดเนี่ยคือถ้าฝึกเทรดจริงๆเนี่ยแค่ไม่กี่วัน 2-3 วันก็พอจะเทรดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดศึกษาอย่างจริงจังนะ1เดือนเนี่ยเก่งเทรดได้นะครับในแง่ของเทคนิคนะแต่ว่าเราอาจจะต้องไปฝึกเรื่องของการ money management นะครับแล้วก็ ฝึกเรื่องของ mindset อีกซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแต่การเทรดเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับเทคนิคใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตลาด เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นตลาด หุ้นนะเนาะก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยเพราะว่ากว่าเราจะศึกษาหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเราก็ต้องไปอ่านพวก fact sheet นะครับผมค่า PE ค่า ratio อะไรต่างๆนะครับว่าเฮ้ยการทำธุรกิจของตลาดของหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม ก็โดยสรุปเลยนะครับผม ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับผมก็คือ เราจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของเงินปันผลเนาะแล้วก็ราคาหุ้นที่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องซื้อหุ้นถูกและขายแพงเท่านั้นนะแต่ว่าในตลาด spot เนี่ยนะครับผมเราสามารถเก็งกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราเก็งกำไรถูกว่ามันจะลงหรือมันจะขึ้นเนี่ยก็คือเราสามารถทำกำไรได้ทั้งสองขาเลย นะครับ ทีนี้ ตลาด spot market นะครับผมมีอะไรให้แลกเปลี่ยนบ้างมีอะไรให้เทรดบ้างนะครับผม ก็มีเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Forex ก็คือเงินสกุลต่างๆนะครับอัตราแลกเปลี่ยนของเงินสกุลต่างๆนะครับมีทองคำมีน้ำมันนะครับมีแร่เงินคริปโตหุ้นต่างประเทศนะครับผมก็มีให้เทรดมากมายเลย แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับผมเพียงแต่ว่าจริงๆแล้ว Forex เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของตลาด spot เท่านั้นเอง แต่คนไทยเราเนี่ยชินกับคำว่า Forex นะครับเราเรียก Forex Forex เนี่ยก็คือเราเรียก Forex แทนคำว่าตลาด Spot Market ที่คนไทยเรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ก็ไม่ว่าจะเรียกอะไรนะครับก็ มันก็คือตลาด Spot Market นั่นแหละครับผมเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ก็3นาที Forex นะครับผมก็เดี๋ยวรอ คลิปถัดไปนะครับ ว่ามีอะไรแบบสรุปมาให้ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆอีกนะครับผม ครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม